AMC shines today.
American School for Boys ศึกษากุมารีศรีธรรมราชวิทยาศรีธรรมราชศึกษาคือหนึ่งเดียวแห่งม่วงเหลืองขาวแดง
AMC shines.
ขอเชิญศิษย์เก่า AMC ทุกรุ่น ร่วมสังสรรค์คริสต์มาส 58 ณ โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา 23 ธันวาคม 2558 6 โมงเย็นลงทะเบียน สนุกกับกิจกรรมมากมาย ร่วมคารวะครูอาจารย์ ซุ้มอาหารหลากหลาย ลุ้นรับรางวัลพิเศษกลับบ้าน ตลอดงานทุกอย่างฟรี 23 ธันวาคม สังสรรค์คริสต์มาส 58 ที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา นครศรีธรรมราช จัดโดยสมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองและครู และโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา ร่วมสนับสนุนโดยกลุ่มเพื่อนศิษย์เก่าม.3 รุ่น 2532
Merry Christmas! Ho, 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 ho.